สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็กลับมาพบกับนาอีกแล้วนะคะ ที่ช่อง Sophia Sakuna นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะนาก็มาด้วยความตื่นเต้นมากนะคะ เพราะว่าเพิ่งช้อปปิ้งออนไลน์ไปนะคะ เมื่อวันที่ 1 นะ แล้วก็วันนี้ของมาส่งแล้วนะคะ ก็เลยจะมา unbox แล้วก็รีวิวให้เพื่อนๆดูไปพร้อมกับนาเลยนะ คือตื่นเต้นมากทุกคนน้องเขามาส่งไวมากเลย นั่นก็คือกล่องนี้จากนี่เลย Dior นั่นเองค่ะทุกคน กล่องเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะทุกคนแล้วก็เขามีผูกโบมาด้วยนะ ก็จะเป็นโบสีขาวแล้วก็เป็นปั๊มนูน Dior แบบนี้นะทุกคน ให้มาค่อนข้างยาวเลยนะเนี่ยทุกคน เนี่ยยาวเลยนะ คือแบบเอามามัดเป็นโบได้เอามาผูกคอได้นะ เออ น่ารักดีอะ่ะ เปิดมาด้านในก็จะเจอแบบนี้นะคะ จะบอกว่ากลิ่นหอมคือทะลุออกมาเลยนะ น่าจะเป็นน้ำหอมกลิ่นใหม่ของเขานะคะ เป็นตัว Dior Infinissime นะคะ เป็น Dior J'adore นะ หอมมากทุกคนนะ ก็มีนะคะ เพราะว่าเพิ่งซื้อมา เดี๋ยวมาแกะไปพร้อมกันเลยนะ ลอกกระดาษออก คือเขาห่อมาอย่างดีเลยนะ Dior เนี่ยไว้ใจได้เลยเรื่องการห่อ packaging เรื่องอะไรใด ๆ นี่คือที่สุด อึชของด้านในก็จะประมาณนี้เลยนะคะ คืออะไรเยอะแยะไปหมดเลยทั้งของซื้อของแถมนะทุกคน เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาเริ่มพูดกันที่ของแถมก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยมาดูของที่นาซื้อเนาะว่ามีอะไรบ้าง อันแรกนะคะก็จะเป็นสติกเกอร์ Dior นะคะ นี่น่ารักนะ มีเขียน Dior มีเป็นโลโก้ มีเป็นแบบแท่งลิปอะไรอย่างเงี้ย จะเอามาแปะเคสโทรศัพท์หรือจะแปะไปที่ของก็ได้นะ อ่ะเดี๋ยวนะลองใช้เลย แปะที่โทรศัพท์ละกันเนาะ นี่ทุกคนนะเอามาแปะโทรศัพท์นะคะ สติกเกอร์ก็คืออย่างดีเลยทำเป็นแบบนูนๆอะไรอย่างเงี้ยดูมี texture น่ารักดีนะ ก็ได้ใช้ประโยชน์จริง ๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาต่อกันที่อันต่อไปเนาะ เป็นกล่องแบบนี้เลยนะคะ ข้างในก็จะเป็นจี้รูปดาวนะคะ อ่ะ มาแกะกัน น้องเป็นจี้รูปดาวนะทุกคนกล่องเกิ่งคือเขาทำมาดีมากเลยเขาเป็นเข็มกลัดรูปดาวนะทุกคนนี่ เดี๋ยวให้ดู detail ใกล้ๆ เห็นไหมเอ่ยทำดีเลยนะเนี่ย ก็จะเป็น pin รูปดาวนะคะ ด้านหลังก็แกะออกมาได้แบบนี้นะคะ เอาไว้ปักกับเสื้ออะไรเงี้ยเนาะ แล้วก็มีเขียนโลโก้ Dior นะ ก็คือทำดีเลยแหละ ของแถมใช้ได้จริงอะนะทุกคน แล้วก็จะมีถุงสีเทานะคะ แบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวมาแกะด้านในด้านในก็จะมี sample มาให้นะคะ ทั้งหมด 3 ชิ้นนะทุกคนก็จะมีตัวนี้นะคะ เป็น Skin Veil นะคะ เป็นเหมือนแบบ base makeup ของเขานะคะ ซึ่งใช้ดีนะทุกคนนะ ก็มีไซส์จริงอยู่นี่ ใช้ดีงามนะคะ เตรียมผิวก่อนแต่งหน้า แล้วก็อันต่อไปเป็น Capture Total นะคะ เป็นเซรั่มนะคะ นี่ ก็เป็นตัวดังของเขาเลยนะ แล้วก็อันต่อมานะคะ เป็นน้ำหอม J'adore นะคะ เป็นกลิ่นใหม่นะคะ Infinissime นี่ หอมมากทุกคนกลิ่นนี้จะเป็นกลิ่นที่มีดอก tuberose เข้ามานะคะ ใครที่ชอบกลิ่นโน้ตประมาณนี้ก็คือไปลอง เพราะว่าหอมมากจริงๆ นี่ หมุนเปิดนะทุกคน แล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นหัว drop นะทุกคน แล้วก็พกพาได้นะคะ ใส่กระเป๋าไว้เติมระหว่างวันอะไรเงี้ย เนี่ยแล้วก็ drop ไป หอมหอมมากนะ ชอบโน้ต tuberose มาก ตัวแรกก็เป็น lip glow นะคะ เป็นลิปบาล์มในตำนานของ Dior นะคะ นี่ตัวนี้เลยเห็นไหม แต่ว่าตัวนี้นะคะเขามาใน packaging ใหม่เนี่ยทุกคนเห็นปะจะมีปั๊มลายนูน Dior สีชมพู คือแบบโอ้โหโคตรน่ารักอะทุกคน นามีแท่งเก่านะคะ เรื่องของเรื่องที่ซื้อมาเพราะว่าแท่งเก่าจะหมดก็เลยซื้อแท่งใหม่มานะคะ บวกกับเขาออกสีใหม่มาด้วยนะคะ ก็เลยไม่รอช้าที่จะ CF นะคะ อันนี้ก็คือแท่งเก่าของเขานะคะ นี่เอาเทียบให้ดู นี่นะคะ นี่ อันนี้ก็คือ packaging เก่าของเขานะคะ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยถึงจะมีปั๊มนูนคำว่า Dior นะ แต่ว่าอันใหม่เนี่ยเขามีปั๊มนูนตรงนี้ว่า Dior เลยนะคะ แล้วก็เป็นสีชมพูใช้ปั๊มแบบข้างๆขวดแบบนี้นะโคตรน่ารักเลยอะดูดินาซื้อเป็นสีใหม่เขามาด้วยนะคะ สีเบอร์ 15 นะคะ ชื่อสีว่าเชอรี่นะคะ สีเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นสีแดงๆเชอรี่นะคะ กลิ่นเหมือนเดิมนะทุกคน กลิ่นเป็นกลิ่นมิ้นท์เย็นๆนะคะ เดี๋ยวทาเลย เป็นสีแบบแดงใสๆนะคะ สีน่ารักนะ เบอร์ 15 ก็จะทาได้ประมาณนี้นะคะ ทุกคน เป็นสีแดงอมชมพูนะคะ ใสๆ ทาออกมาแล้วก็น่ารักนะเนี่ย แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งนะคะก็คือ Eye Shadow นั่นเองนะทุกคน คือสิ่งนี้น่ากรีดร้องมากวอลแวร์มากนะ เห็นปุ๊บแล้วแบบฉันต้องมี ฉันต้องมีนะคะ นี่นะคะ packaging ก็จะเป็นแบบนี้เลย เราก็กดเปิดตรงนี้นะคะ ตายได้เลย ทุกคนดูสีดิ ทุกคนดูสีเขาดิ คือแบบสีสวยมาก แล้วดู texture เขาดิ ความขึ้นความอะไรอะ shimmer คือละเอียดมาก ดูดิ โอ้โห เขามีแปรงมาให้2อันนะคะ จะเป็นแปรงแบบที่เป็นขนอันนึงกับอันที่เป็นฟองน้ำนะคะ เดี๋ยวนาจะสวอตให้เพื่อนๆดูทุกสีเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะใช้แต่งให้ดูด้วยนะ ว่าแบบแต่งออกมาแล้วเป็นยังไงนะ เนื้อลื่นมากทุกคน แล้วก็พอปาดไปที่มือคือแบบสีติดชัดเจนมาก โอ้โห ดูดิ เนี่ยทุกคนดูดิ สีชัดมาก แล้วดูความเล่นแสง นี่ก็คือสีที่ได้นะคะ ทุกคนก็เป็นโทนนูดน้ำตาลบลอนซ์นะคะ แล้วดูความละเอียดของเขาดิ คือแบบเป็น shimmer ที่ละเอียดมาก สีสวยมาก นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะใช้สีตรงกลางเป็น base ทาทั่วเปลือกตานะคะ ต่อมานะก็จะใช้สีนี้นะคะ ทาทับไปที่ชั้นเปลือกตาเลยนะ สุดท้ายนะคะนะก็จะใช้สีนี้นะคะ คัดช่วงหางตานะคะ ให้ตาดูมีมิติมากขึ้นนะคะ เสร็จแล้วนะคะนะก็จะใช้สีนี้นะคะ ทาทับไปที่กลางเปลือกตาแล้วก็หัวตานะคะ สวยมาก เนื้อละเอียดมากเลยอะทุกคน คือสีเขาสวยมากเลยอะทุกคน แล้วก็เนื้อละเอียดมากนะคะ คือเหมือนเขาคิดมาให้แล้วว่าใช้สีพวกนี้แต่งยังไงมันก็เข้ากันอะแล้วสีมันก็เนียนไปหมดเลยทุกคน ความ shimmer ของ Dior ทุกคนเป็น shimmer ที่แบบละเอียดผู้ดีไม่โหวกเวกโวยวายนะ ดูดิ สวยมาก ชอบมากเลยอะเดี๋ยวนาขอไปแต่งหน้า finish look ก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมีรีวิวต่อท้ายคลิปค่ะ นี่นะคะ finish ที่ได้ก็ประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวนาซูมให้ดูใกล้ๆดีกว่าว่างานตางานอะไรของเรามันเป็นยังไงบ้างเนาะ นี่นะคะ ตาก็จะแต่งออกมาได้แบบนี้เลยนะทุกคน เดี๋ยวนะขอมาสรุปรีวิวทีละตัวเลยนะคะ โดยที่เราจะเริ่มจากลิปบาล์มก่อนเลย ตัวนี้เขาก็ดังมานานแล้วนะคะ เป็นลิปบาล์มในตำนานเลยนะคะ ความดีงามก็คือไม่ต้องพูดถึงนะคะ ทาแล้วปากชุ่มชื้นมากนะคะ แล้วก็สีน่ารักด้วยนะคะ ราคาก็ไม่แรงมากนะ 1,390 บาทนะคะ ส่วนอายแชโดว์ตัวนี้นะคะ น่าจะบอกว่าน่าชอบมากทุกคน อันนี้นะคะเป็นสี 699 นะคะ ก็เป็นสีโทนน้ำตาลนูด แล้วก็มีสีบรอนซ์นิดๆนะคะ คือสีมันเป็นสีที่ใช้ได้ทุกวัน ใช้ได้ทุกโอกาส แล้วก็เนื้อเขาแบบเป็น shimmer ที่ละเอียดมากทุกคน แล้วก็เวลาทาด้วยกันเขา blend เข้าหากันแบบดีมากๆนะคะ แล้วก็สีทุกสีนะคะ เขาคิดมาให้แล้วว่ามันทาด้วยกันแล้วมันเข้ากันไปหมดนะ คือนาแบบ นาปิ่มมากนะชอบมากไม่รู้จะติตรงไหนเลย คือมันสวยมากจริงๆอ่ะทุกคนที่นาช็อปนะคะ ก็จะเป็นโปรซื้อครบ 4,000 นะคะ ก็จะได้ของแถมแล้วก็ได้กล่องแบบนี้เลยนะ คือนาจะบอกว่ากล่องอันเนี้ยเอามาวางโชว์ก็ได้หรือจะเอามาเก็บของก็ได้คือแบบเรื่อง packaging กับของแถมนี่คือไว้ใจ Dior เลยคือมันน่ารักมากจริงๆอ่ะทุกคน นี่ก็จบลงไปเรียบร้อยนะคะสำหรับคลิป Unbox นะคะ แล้วก็รีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะนาก็ฝากกดไลค์นะคะ แล้วก็กด Subscribe ช่องนาด้วยนะคะ เวลานาลงคลิปใหม่ๆ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดเนาะวันนี้นาก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย